นะครับผม โอ้โหผีเต็มหน้าบ้านครับผมทำไงวะเนี่ย เป็นยวงเลย มาเลยครับโอ้โหผี ผีหายอย่างเดียวนะครับผม มา อ๋อมันแค่มาทำมาเดินผ่านบ้านเฉยๆนะทำให้บ้านพังนะครับแต่ แต่บ้านทางนี้ผมไม่เป็นไรนะเนี่ย ผมจะอยู่ฝั่ง ผมจะอยู่ฝั่งนี้ครับ โหมาโคตรเยอะนะครับ ดีไหมมันไม่พังทางนี้นะครับผม ก็โชคดีไปครับผม โอ้น่าจะเก็บปืนไว้นะผมอุตส่าห์แต่งตัวเต็มยศ เปลี่ยนเปลี่ยนชุดเป็นชุด เกมนี้สนุกนะครับผมบอกให้เลยโคตรหนุกครับ เก็บปืนนะครับผม ตีไปแล้วเก็บปืน อีโต้อีโต้อีโต้ ผมก็มีแค่นี้นะครับพอดีผมไม่ได้อัดเยอะนะครับ เพราะผมอัดลงไปคลิปหนึ่งแล้ว ก็อยากให้รู้ว่าเกมนี้มันจะมีพังบ้านแบบนี้ครับเนี่ยบ้านผมหายไปเลย <coughs> ตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้อ่านคลิปนะผมลองเล่นดูมัน นั้นผมเข้ามาผมไม่รู้ว่า ก็เอาไม้เบสบอลหรืออะไรสักอย่างไปตีผี โอ้โห แล้วผมก็ลากมันเข้าบ้านผมตายคาบ้านนะ ตายตรงนี้เนี่ยแถวนี้แถวนี้เอาตายตรงนี้เลย เพราะนั้นผมเพิ่งเล่นใหม่นะครับ พอดีเพื่อนบอกเพื่อนรุ่นน้องครับผมบอกว่าเออเกมนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับผีก็ได้ ผีมันก็ผ่านไปเฉยๆนะครับผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ ฝันดีครับจวบจวบ